สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง เป็นรายการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วประเทศ ของกรมประชาสัมพันธ์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.วันนี้พบกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดมุกดาหาร กับดิฉันนางสาวพัชริดาภูปัง
และกับผมนายคทาเทพอาริทุกันเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรหลายครั้ง ทั้งโดยเสด็จพระราชดำเนินพร้อมพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตรและเสด็จโดยพระองค์เองนะครับ และวันนี้จะพาทุกท่านย้อนรอยการเสด็จของพระองค์กับช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง ขอติดตามรับฟังรับชมครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
จังหวัดมุกดาหารเป็นพื้นที่ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรหลายครั้งก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลายโครงการภาพเก่าเล่าเรื่องวันนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจมิรู้ลืมกับเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบนิกรชาวจังหวัดมุกดาหารภาพเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2541 เวลา 14:44 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งเพื่อไปทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำบ้านสารแว้ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอ่างเก็บน้ำนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2537 สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับช่วยเหลือราษฎรในด้านเกษตรกรรมและการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ 6 หมู่บ้านในอำเภอดงหลวงและส่วนหนึ่งในอำเภอคำชะอีโดยเฉพาะราษฎรที่อาศัยในหมู่บ้านห้วยด่านบ้านปากช่องและบ้านสารแว้ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารซึ่งประสบปัญหาแหล่งน้ำในการทำการเกษตรและการอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ยังใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ทำการเกษตรตามทฤษฎีใหม่อีกด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงอ่างเก็บน้ำสารแว้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาในปลาสร้อยและปลาขาวลงในอ่างเก็บน้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตและขยายผลด้านการประมงเสร็จแล้วทรงพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศิลปาชีพบ้านสารแว้นาโคกกุง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเปิดอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรบ้านสารแว้ที่ส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาและทำไร่มันสำปะหลังในการนี้พระราชทานพระราชดำริให้นำหลักการตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปแนะนำให้ราษฎรประยุกต์ใช้ในพื้นที่เกษตรเดิมเพื่อให้เกิดกิจกรรมหมุนเวียนตลอดปี อีกหนึ่งความทรงจำของประสบนิกรชาวจังหวัดมุกดาหารเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2545 เวลา 16:19 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านนาหินกอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดศรีสงคราม ทรงรับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลของจังหวัดมุกดาหาร และบ้านนาหินกอง สรุปใจความว่า เดิมราษฎรของอำเภอดงหลวง ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ และขาดแคลนน้ำ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยบ้านนาหินกอง เป็นหมู่บ้านหนึ่งในโครงการที่ได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งการเกษตรโดยให้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ และกลุ่มเกษตรอาชีพ ด้านชลประทานได้มีการขุดลอกอ่างเก็บน้ำและซ่อมแซมระบบเขตชลประทาน และด้านป่าไม้ได้จัดฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าจากนั้นในปีพุทธศักราช 2546 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2546 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านโคกยาว ณ โรงเรียนบ้านโพนไฮ ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในฤดูแล้ง เนื่องจากบ่อน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้าน มีน้ำไม่เพียงพอ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพพื้นที่จึงได้ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแคนบ้านโคกยาวและมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำของราษฎรโดยดำเนินการก่อสร้างทำนบดินกว้าง 6 เมตรยาว 365 เมตรสูง 18 เมตรซึ่งจะช่วยให้ราษฎรบ้านโคกยาวหมู่ที่ 7 มีแหล่งน้ำขนาดความจุ 2,100,000 ลูกบาศก์เมตรและมีพื้นที่รับประโยชน์ 1,100 ไร่มีน้ำใช้สำหรับทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอพร้อมกับได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพส่วนกรมพัฒนาที่ดินและกรมป่าไม้ได้ร่วมสนองพระราชดำริวางแผนจัดรูปที่ดินรวมถึงมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อประกอบการวางแผนเพาะปลูกและอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้จากพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้เมื่อปี 2546 กรมชลประทานได้รับสนองพระราชดำริดำเนินการอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานพร้อมรับฟังปัญหาและอุปสรรคต่างๆเพื่อให้สามารถช่วยเหลือราษฎรได้อย่างถูกต้องตรงจุดเพื่อสนองพระราชปณิธานและอีกหนึ่งภาพแห่งความทรงจำนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2547 เวลา 15:09 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านหนองคองตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเสด็จไปถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านหนองคองและประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านหนองคองณที่นั้นนายอำเภอดงหลวงกราบบังคมทูลรายงานให้ทรงทราบถึงข้อมูลหมู่บ้านและการประกอบอาชีพของราษฎรบ้านหนองคองในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาให้ความช่วยเหลือซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับหมู่บ้านหนองคองเข้าโครงการหมู่บ้านป่าไม้แผนใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานเมื่อปี 2524 ซึ่งให้หน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนได้แก่การทำการเกษตรและอาชีพเสริมรวมทั้งบ้านหนองคองเป็นหมู่บ้านในพื้นที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแว้นาโคกกุงและโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหนองแคนที่มีการสนับสนุนอาชีพเสริมส่งพระดำเนินเยี่ยมราษฎรและสมาชิกศิลปาชีพที่มาเฝ้ารับเสด็จจากนั้นเสด็จเข้าพลับพลาที่ประทับทรงงานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ราษฎรและสมาชิกศิลปาชีพที่มีฐานะยากจนเข้าเฝ้าทรงซักถามเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพตลอดจนสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรเหล่านั้นเพื่อเป็นข้อมูลที่จะพระราชทานความช่วยเหลือต่อไป ในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยขาหน้าพร้อมระบบส่งน้ำเพื่อส่งน้ำให้ราษฎรบ้านหนองคองและเพียงพอให้ราษฎรบ้านห้วยเหลาตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารมีน้ำใช้สำหรับการเกษตรอุปโภคบริโภคของราษฎรทั้งสองหมู่บ้านได้เพียงพอตลอดปีและได้มีพระราชดำรัสว่ายิ่งไม่มีป่าก็ยิ่งไม่มีน้ำเรามีความรู้มากกว่าชาวบ้านก็ให้ความรู้แก่ชาวบ้านและช่วยเหลือพวกเขาถ้าเราจัดระเบียบให้เขารู้ว่าถ้าถางป่าก็จะไม่เกิดน้ำถ้ามีป่าชาวบ้านก็สามารถหาของป่าเช่นน้ำผึ้งป่าได้นักวิชาการของไทยทุกแขนงเก่งมากที่ช่วยเหลือบ้านเมืองที่สเปนเขาพาไปดูอดีตเป็นป่าโปร่งมีน้ำเดี๋ยวนี้ตัดไม้ฝนไม่ตก
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงตามรอยพระเมตตา
กองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารได้จัดทำโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแวขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยโครงการนี้ริเริ่มขึ้นเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2542 พระองค์ได้มีพระราชดำริให้พิจารณาจัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นอีกแห่งที่บ้านหนองแคนเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่มีรายได้น้อยให้มีอาชีพเสริมนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่พระสกนิกรของพระองค์เราจะไปติดตามในช่วงตามรอยพระเมตตาค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีความห่วงใยประชาชนในชนบทพระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะช่วยให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงครอบครัวจึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำงานศิลปาชีพเพื่อเพิ่มพูนรายได้ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงทราบถึงความยากจนมีรายได้น้อยของราษฎรในหมู่บ้านสารแว้บ้านนาโคกกุงบ้านคำผักกูดตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจึงได้เสด็จมาทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลงที่สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนบ้านสันแวและเสด็จส่งงานที่สำนักสงฆ์ภูผาพึ่งทรงใช้เป็นที่ประทับส่งงานชั่วคราวและได้ส่งพระราชทานทรัพย์เป็นทุนในการส่งเสริมอาชีพการทอผ้าไหม พระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนและส่งรับราษฎรที่เจ็บป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์พร้อมทั้งส่งพระราชทานถุงของขวัญให้แก่ผู้สูงอายุในหมู่บ้านสารแวะและหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างทั่วถึง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับอำเภอดงหลวงและจังหวัดมุกดาหารได้จัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวะนาโคกกุงขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 โดยการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ทหารพราน อาสาสมัครและพลเรือนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมสมาชิกและราษฎรในพื้นที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวะนาโคกุงจำนวน 5 ครั้งโดยครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 ณ สำนักสงฆ์ภูผาพึ่ง ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวะนาโคกกุง ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวะนาโคกกุง ครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวะนาโคกุง และครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2541 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่หมู่บ้านบริวารที่วัดป่าศรีถาวรบ้านนาหินกองหมู่ที่ 8 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสันแวนาโคกกุง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มีกลุ่มสมาชิกจำนวน 5 กลุ่มอาชีพ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์เด่นคือ ผ้าไหม สมาชิกจะทอผ้าไหมหลากหลายลวดลาย เพื่อให้เกิดความสวยงาม อาทิ มัดหมี่ขอลายตุ้ม มัดหมี่ขอลายขอ ทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มปักผ้า สมาชิกส่วนมากจะปักผ้าเป็นรูปดอกไม้และรูปสัตว์ต่างๆ และกลุ่มปักโขน สมาชิกทำการปักดิ้นข้อทอง ปักลักษณะเป็นชิ้นส่วน อาทิ กรองสอ ห้อยหน้า ห้อยก้น สลับเพลาซ้ายขวา โดยในปี 2568 มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้จัดแสดงโขนในตอนสัตยาพาลีระหว่างวันที่ 6 พฤศจิกายนถึงวันที่ 8 ธันวาคมพุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนับเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดมุกดาหารและผลงานปักโขนอันวิจิตรบรรจงจากฝีมือของสมาชิกปักโขนพระราชทานจากกลุ่มปักผ้าจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแว้นาโคกุงได้นำเสนอสู่สายตาของผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และในปัจจุบันสมาชิกในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแวะนาโคกุงมีจำนวน 679 คนแบ่งเป็นกลุ่มทอผ้าไหมจำนวน 211 คนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองจำนวน 86 คนกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจำนวน 33 คนกลุ่มปักผ้าจำนวน 342 คนกลุ่มปักโขนจำนวน 7 คนและในปีที่ผ่านมาค่าผลิตภัณฑ์ของสมาชิกโครงการได้รับเงินค่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจำนวน 943,267 บาท 50 สตางค์ทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพระเมตตาแผ่ไพศาลของพระองค์ท่านได้แผ่ไพศาลไปถึงชาวบ้านหนองแคนและหมู่บ้านใกล้เคียงโดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้พิจารณาจัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นที่บ้านหนองแคนตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารขึ้นอีกหนึ่งแห่งเพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านหนองแคนและหมู่บ้านใกล้เคียงที่มีความเป็นอยู่ยากลำบากและมีรายได้น้อยให้ได้มีอาชีพเสริมเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง นับเป็นพระเมตตาที่แผ่ไพศาลถึงชาวจังหวัดมุกดาหารอย่างหาที่สุดมิได้
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระสกนิกรบ้านดอนม่วงพัฒนาหมู่ที่ 11 ตำบลโพนทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 และได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดทำฟาร์มตัวอย่างโดยเริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2549 เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและการว่างงานให้กับราษฎรบ้านดอนม่วงพัฒนาและราษฎรใกล้เคียง นายนฤเบศ ดวงศรีผู้จัดการโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดอนม่วงพัฒนาจังหวัดมุกดาหารได้เล่าถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ต่อไปขอติดตามรับฟังรับชมช่วงสานต่อพระราชปณิธานครับ
จะพูดถึงประวัติความเป็นมาของโครงการฟาร์มตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นนะครับ ปี 2548 นะครับ พระองค์ท่านพระสมเด็จพระพันปีหลวงได้เสด็จมาเยี่ยมราษฎรที่ โรงเรียนบ้านดอนม่วงพัฒนานะครับ และก็มี ราษฎรได้ถวายฎีกานะครับขอความช่วยเหลือให้ ส่งเสริมอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพให้ท่านก็ได้ มองเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของโครงการพัฒนาป่าดงหมูนะครับในพื้นที่100 ไร่นะครับ แล้วท่านพระองค์ท่านก็ได้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มอีก 800,000 บาท ซื้อพื้นที่เพิ่มอีกนะครับรวมทั้งหมดเป็น200 ไร่นะครับ ส่วนกิจกรรมที่มีนะครับมี1ก็คือกิจกรรมพืชผักปลอดสารพิษนะครับ จำนวน40 ไร่นะครับ กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมการ ปลูกป่าพืชอาหารนะครับจำนวน100 ไร่นะครับ ที่3ก็คือกิจกรรมประมง ปศุสัตว์นะครับ แล้วก็ส่วนน้องใหม่นะครับก็จะมี โครงการ กิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็กิจกรรม ที่ จะมีกิจกรรมแปรรูปพืชผักปลอดสารพิษนะครับและก็กิจกรรมการผลิตเห็ด ขอนขาวเห็ดนางฟ้านะครับและกิจกรรมเผาถ่านนะครับ แล้ว สมาชิกทั้งหมดนะครับมีจำนวน38 รายนะครับซึ่ง เป็นชายเนี่ย6 คนนะครับ เป็นหญิง32นะครับ และ วัตถุประสงค์หลักก็คือสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านนะครับ2ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและเกษตรกรที่ต้องการความเรียนรู้นะครับ3ก็คือเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับ4ก็คือ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับซึ่ง เรามีราษฎรที่ นำ ประสบการณ์นำความรู้ไปประกอบอาชีพและประสบความสำเร็จจำนวนเกือบ40 รายทั้งหมดนะครับที่เป็นเกษตรกรเครือข่าย ก็ กิจกรรมก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถติดตามรับฟังและรับชมรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วประเทศของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
โดยในครั้งต่อไปวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 พบกับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย วันนี้กระผมนายคทาเทพ อาริตุกัน และนางสาวพัชริดาภูปัง จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ขอลาทุกท่านด้วยบทเพลง ผู้หญิงแห่งแผ่นดิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทา ดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน ไหลริน ไม่เคยขาดสาย หล่อเลี้ยงพื้นดินถิ่นไทย ให้ชุ่มช่ำความอาทรที่เป็นประหนึ่งสายน้ำ ที่คอยดับภัยดับไฟให้ร่มเย็น จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน